ตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2563 ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่ 16 กันยายน เลข 6 ตัวออก 2 รางวัล รางวัลที่ออก 499114 559363 เลข 3 ตัวออก 114 เลข 2 ตัวบนออก 14 เลข 2 ตัวล่างออก 63 63 63 ครับพี่น้องครับ ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่ 16 กันยายน เลข 6 ตัวออก 499114 559363 เลข 3 ตัวออก 114 เลข 2 ตัวบนออก 14 เลข 2 ตัวล่างออก 63 63 63 ครับพี่น้องครับ ขอทุกท่านโชคดีครับ